โรงเรียนลับของยมทูต ตอนที่สอง ความลับของยูริ ยูริเหรอ นั่น ใช่ยูริหรือเปล่า อาจจะเป็นแค่ คนหน้าคล้ายก็ได้ ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้ทั้งนั้น <sighs> ยูริ ยูริ เธอยังไม่ตายเหรอ ฉฉัน ฉันเห็นกับตา ว่าเธอตายไปแล้วนี่นา ใช่ ฉันเห็นกับตา ว่าเธอตายไปแล้ว ใช่ ฉันตายไปแล้ว แต่ยมทูต ได้ให้โอกาสสุดท้าย กับฉัน ยูริ ฉันดีใจจังเลย ที่เธอยังไม่ตาย ฉันดีใจมากๆเลยนะเนี่ย ฉันคิดว่าเธอตายไปแล้วซะอีก ฉันยังไม่ตาย เราจะได้อยู่ด้วยกันที่นี่ตลอดไป ดีไหมซากิ ดี ดี เราจะอยู่ที่นี่โรงเรียนนี้ ฉันดีใจมากๆเลยนะ ที่เธอยังไม่ตาย และยังมีชีวิตอยู่ เฮ้ย นั่น นั่นครูใหญ่ไม่ใช่หรอ เขากำลังทำอะไรอยู่นะน่ะ เขาก็คงจะมาทางนี้แหละ หรอ ครูใหญ่เขามีเรื่องอะไร จะคุยกับฉันกับเธอหรือเปล่านะ สวัสดี พวกเด็กๆ ฉันจะมาบอกกฎสามข้อของโรงเรียนนี้ ให้พวกเธอได้ฟัง ข้อแรก ห้ามถามว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ ข้อสอง ห้ามพูดถึงอดีต ข้อสาม ห้ามพยายามหนี เด็ดขาด เข้าใจไหม อะไรกันเนี่ย มีกฎแบบนี้ด้วยเหรอ แต่ยิ่งห้าม ฉันก็ยิ่งอยากรู้ ว่ามันเป็นอะไร ฉันต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้ อ้าว หายไปไหนแล้วเนี่ย หายตัวเร็วจริงๆ ใช่คนหรือเปล่านะ ไม่ใช่นี่นา เป็นยมทูต ยูริหายไปไหนกันนะ ฮึมโรงเรียนนี้ มันแปลกๆอย่างไงชอบกล มันต้องมีเรื่องอะไรซับซ้อนแน่ๆ ว่าแต่ ยูริ ไปไหนเนี่ย ทำอะไรของเขาอยู่นะ ลับๆล่อๆ แล้วนั่น ยูริกำลังจะไปไหนน่ะ ตามไปดูดีกว่า ยูริ ซ่อนอะไรไว้กันแน่นะ ทำไมเธอดูเหมือน ไม่ใช่ยูริคนเดิมเลย เธอเริ่มสงสัยแล้ว เราต้องรีบพาเธอข้ามเขต ก่อนที่เธอจะจำทุกอย่างได้ หายไปไหนนะ ตรงนั้น เหมือนจะมีคนคุยกันอยู่เลย เฮ้ย ไกลเกินไป ฉันฟังไม่ถนัด และก็มองแทบไม่เห็นเลย เธอยืนคุยกับใครกันนะ ยูริ ซากิ ชอบฝันร้ายตอนกลางคืนทุกคืน เห็นภาพเหตุการณ์ ตอนที่ยูริเสียชีวิต ไม่ ไม่จริง ไม่จริง ยูริ ยูริ นั่นเธอใช่ไหม ไม่นะ ฉัน ฉันไม่ได้เป็นคนผลักเธอ ยูริ ฉันไม่ได้ผลักเธอ จริงๆนะ เหตุการณ์ในวันนั้น มันค่อยๆย้อนกลับมา ในหัวของซากิอีกครั้ง ทั้งสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรงกับเรื่องบางเรื่อง ทำให้ซากิบันดาลโทสะ แล้วผลักยูริตกบันได ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ขโมย ฉันไม่ได้ขโมย เธอเชื่อฉันเถอะนะ เชื่อฉันเถอะ เธอนั่นแหละขโมย ขโมยของฉันไป ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ขโมยจริงๆนะ จะทำอะไรนะซากิ เธอขโมยของฉัน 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 ไม่นะ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันทำอะไรลงไป ฉันเป็นคนผลักเธอ ยูริ ฉันเป็นคนผลักเธอ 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 ยูริ ยูริ ความทรงจำเริ่มกลับมาแล้วสินะ ซากิ เธอพร้อมจะชดใช้ให้ฉันหรือยัง ฉันจะไม่ปล่อยเธอไป เธอต้องชดใช้สิ่งที่เธอได้ทำกับฉัน ทุกอย่างที่ฉันลืมไป มันกำลังจะกลับมา แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ฉันอาจจะไม่ใช่แค่เหยื่อ ยูริ ฉันขอโทษ ถ้าฉันทำอะไรผิดไป ฉันขอโทษด้วย นั่นเธอเหรอ ทำไมฉันเริ่มจะกลัวเธอแล้วล่ะ ยูริ จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่สอง แล้วเราไปตามต่อกันที่ อี พี ที่สามนะคะ ตอนความลับของเขตต้องห้าม อีกทีสิคะพี่ปอ ความลับของเขตต้องห้าม ถ้าเป็นคุณจะอยากจะมาดีดไหม หรือจะเลือกที่จะลืมตลอดไป เจอกันได้ใน อี พี ที่สามนะคะ โรงเรียนของ ไม่ใช่ไม่ใช่ โรงเรียนลับของยมทูตตอนที่สามไปละค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะ จะได้มีคลิปดีๆ มาลงให้น้องๆดูได้ทุกวัน โอเค ไปละค่ะ